สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน กะบ่มีหยังสิอวยพรเนาะจ้ะ นอกจากว่า Happy New Year นะคะ สวัสดีปีใหม่ ร่ำรวยนะคะ สิ่งไหนที่ไม่ดีก็โยนทิ้งไปในปีเก่าเนาะจ้ะเนาะ เอาสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเด้อจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะ กะตัวนางแมวนำจ้า ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง มา นั่นล่ะจ้า กะสวัสดีเบิดสุผู้สุคน มาเด้อ ตำขนมจีนมื้อนี้ใส่เห็ด มันสิใส่เห็ดอีโมโจกโมจิว่าไปเนาะพี่น้อง ผิดแผนอย่างแฮง ว่าสิกินตำเล็บมือนาง <laughs> ไปเบิ่งเล็บมือนางพี่น้อง เสียเซลล์เลย บ่ได้กินจ้ะ เอาออกมาโดนหลาย 3 มื้อบ่ได้กิน บ่เป็นหยังดอก ข้อยแซ่บคือเก่า เห็ดจ้ะ ก็เลยได้มาตำเห็ด เอาเห็ด ผักก็มีผักสลัดกับแรดิชจ้ะ ลูกเขาไปเฮ็ดงานค่ะ มื้อสุดท้ายของปีเนาะ แล้วก็แฟนนางแมวกับลูกชายน้อยพากันไปซื้ออันประทัดจ้ะ ก็เลยได้อยู่บ้านผู้เดียว เหนียวเหนียวพี่น้อง ขนมจีนอันซื้ออยู่ลีโดเด้อจ้ะ ผู้ใดอยู่ฮอลแลนด์เนาะจ้ะ หรือว่าประเทศใดมีห้างลีโดเนาะ ซองสีแดงๆ พี่น้อง ถูกด้วย ห่อละบาท ลงคลิปน่ะลงไปโลดเด้อพี่น้อง ลงไปหลายๆ โลด ภาพโหนกภาพนิ่งลงไปให้เบิด อยากลงหยังก็ลงโลดจ้ะ เฮาเฮ็ดแต่กี้ แฮ่งแต่ลงทุกอย่างคือกัน ค่อยว่ากันใหม่ ลงไป ความสุขเจ้าของพี่น้อง ไม่หวังแล้วก็ไม่ผิดหวังจ้า แต่ก็อย่าหยุดเด้อพี่น้อง อันอย่าหยุดเล่นก็เล่นไปคือเก่าล่ะจ้ะ บ่ต้องไปปอกไปปิดมันดอก เล่นไปโลดจ้ะ มืออาสอกมืออาชีพน่ะบ่ต้องปิดดอกค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอันบ่ไปบ่ได้ หรือว่ายอดวิวเฮาบ่ถึงเกณฑ์หรืออิหยังก็แล้วแต่มันนานไป เพิ่นก็ปิดให้เฮาเองอะจ้ะ บางเทื่อก็พ่อใหญ่มาก ลาวก็บ่เอาไว้ให้ฮกหน้าเพจหน้าบริษัทลาวดอกจ้า ลาวปิดให้เฮาเอง ถ้าเฮาเฮ็ดบ่ถืกหลักถืกเกณฑ์เพิ่นน่ะ บ่เข้าเกณฑ์เพิ่นว่าซั่นเถาะ เพิ่นก็ปิดเฮาเองพี่น้อง เฮาต้องไปเปิดใหม่ แต่ว่าถ้าเกิดเพิ่นยังบ่ปิด เฮาก็เล่นไปโลด ถ้าเกิดว่าคนใดเพิ่นผ่านแล้ว เพิ่นได้รายได้แล้ว เฮาก็ดีใจนำเพิ่นเนาะจ้ะ ก็ไปสะออนนำเพิ่นอยู่จ้ะ ในโลกนี้ไม่มีความบังเอิญเด้อพี่น้อง มันอยู่ที่เฮา เฮ็ดได้ก็ได้จ้ะ จักบอกหยังเนาะพี่น้อง ใกล้ปีใหม่แล้ว บ่อยากให้หมู่เจ้าคิดหยังหลาย คิดเอาแต่สิ่งดีๆ จ้ะ คิดดีเราก็ได้ดีเองอะจ้า ตื่นเช้ามาเฮาต้องบอกว่า ฉันเป็นคนรวย ฉันเป็นคนรวย มันก็รวยพี่น้อง คิดบวกให้เจ้าของ ไม่รวยเงินรวยทอง แต่เราก็รวยน้ำใจ รวยความคิด รวยความขยันนะจ๊ะ นั่นแหละ มันก็จะมีอะไรบวกๆ เข้ามาหาเราเอง เอาแหละก็ไปกันเด้อ